นักมวยเขมรฝากถึงอองตวนกัมพูชายินดีต้อนรับหลังทัวร์ลงค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าล่าสุดนี้หลังจากที่โพสต์ข้อความว่าช่วงนี้มวยกุนขแมร์คนดูเยอะมากๆกระแสมาแรงจริงๆ สื่อกัมพูชาเองนำข้อความของอองตวนปินโตมาเปิดเผย โดยระบุว่าเป็นนักมวยชาวฝรั่งเศสที่มาชกมวยไทยและให้ความยกย่องนับถือ ของมวยกุนขแมร์จากเขมรมากๆ จากประเด็นดังกล่าวทำให้ทัวร์ลงที่คอมเมนต์ของอองตวนทันทีเลยค่ะล่าสุดโลกออนไลน์พบว่าแก้วลำจงนักมวยกัมพูชาได้โพสต์เฟซบุ๊กนะคะ โดยบอกว่ายินดีต้อนรับคุณเสมอและสนับสนุนคุณ คุณคือเพื่อนของฉัน ท่ามกลางโซเชียลที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบ ทั้งนี้กระแสดราม่าเรื่องมวยบานปลายขึ้น หลังจากที่ทางประเทศกัมพูชา เจ้าของเจ้าภาพซีเกม สองพันยี่สิบสาม ตัดสินใจเปลี่ยนชื่อเป็นการแข่งขันมวยมวยไทย เป็นกุนขแมร์ได้อ้างว่าเป็นนักกีฬาที่เป็นต้นแบบของมวยไทยค่ะ ใช้สำหรับการแข่งขัน ซึ่งก็เป็นที่ถกเถียงกันอย่างมาก ยังไงก็คงต้องรอติดตามค่ะ